ขอถอดแว่นก่อนทุกวันนี้นะออกไปข้างนอก
แว่นก็ใส่ แมสก็ใส่ เหมือนกูจะไปปล้นใคร ตอนนี้อยู่บนถนนเส้นหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ จะอยู่พิกัดจะอยู่ตรงข้ามกับ ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ หอนาฬิกานะจ๊ะ แล้วรถก็มาตอนนี้ หอนาฬิกานะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เที่ยวทิพย์อิ่มทิพย์ไปกับแม่ๆนะคะ แม่ๆเองจะพา เดินชมงานอาร์ตในถนนเส้นนี้นะคะ ซึ่งเป็น น่าจะเป็นกราฟฟิตี้ไม่แน่ใจว่ากราฟฟิตี้ในเมืองหรือในเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยหรือว่าจากข้างนอกมาวาดภาพ ตรงกำแพงนะคะ ซึ่งแต่ละภาพที่เขาวาดเนี่ยนะคะ ศิลปินที่เขาวาดเนี่ยนะคะ เป็นภาพที่ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ ทั้งเรื่องศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็การอยู่การกินของคนแม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยวแม่แม่เองจะพาเดินดูว่าในแต่ละภาพเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นเมืองแม่ฮ่องสอนยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เสื้อสีสดใสไหมคือเก็บกด สงกรานต์ไม่ได้เที่ยว2 ปีแล้วนะเว้ย2 ปีแล้วก็เลยมาสีสันสดใสแบบนี้นะคะ เราเริ่มจากรูปแรกเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกิน ใช่ไหม ขายอะไรอะ อาหารเหรอสมัยก่อนเขาหาบ กันแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ คือ ทำข้าวเส้นหรือว่าขนมจีนนั่นเองนะคะ อันเนี้ย <laughs> ยายจ่างหรือเปล่า <laughs> ก็ทำกินแล้วก็เสิร์ฟตรงนี้เลยใช่ไหมประมาณนั้น และตรงนี้นะคะคือ จองพารานะคะ อ๋อนั่นไงชื่อกราฟฟิตี้เขียนว่า Graffiton น่าจะเป็นชื่อคนวาดเนาะ ฮักหมจมต้อนแม่ฮ่องสอนแปลว่าอะไรอย่างอะ <laughs> เดี๋ยวไปหาความหมายให้นะคะ มีหลักกิโล 1864 ก็คือเป็นการนับโค้งที่จะเข้ามาในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม่รู้เริ่มนับจากตรงไหนนะ แต่ว่ารู้สึก 1864 นี่นับจะนับจาก เข้ามาทางอำเภอแม่เสรียงนะคะ ถ้าเข้ามาทางอำเภอปายนี่ก็จะ 2,000 กว่าเป็นกะเหรี่ยงนะคะ เป็นหนึ่งชาติพันธุ์ที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โอ้ยมือสั่น อันนี้ ที่ไหนละเนี่ย อ๋อ พระธาตุดอยกองมูหรือเปล่า ดูลงไปแล้วก็แบบจะเห็นวิวอะไรเงี้ย วิวเมือง ต่อกัน ทุ่งดอกบัวตองนะคะ ทุ่งดอกบัวตอง แม่ฮ่องสอน เขาเพิ่งมาวาดเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ แล้วเราก็สนใจมาก ตอนที่เขาวาดเราก็ไม่ได้มาสัมภาษณ์เขา ตรงนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่แม่ถ่ายให้ดูเลยดีกว่า มันจะอยู่ช่วงนี้นะทุกคน ซึ่งเขาก็วาดสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้เราก็จะไปฝั่งนี้กันต่อนะคะ เดินถือก็จะสั่นๆหน่อยเนอะ ว้าว นี่วาดจากงานเปิดเมืองไตนี่นะ ใช่ไหมทางเข้า เอ้ยสวยด้วย จำได้เก่ง นี่วิถีเลย แต่ก่อนน่าจะแบบว่าใช้ช้างเนาะในการแบบว่า ในวิถีชีวิตอะ <laughs> อันนี้เป็นวัดนะคะ วัดของคนไตก็จะเป็นแบบ เป็นใช้ไม้อะทำแบบไม้ นี่ชุดเครื่องแต่งกายไทยใหญ่สวยไหม เฮ้ย งามขนาดนั้นอันนี้วัดเนาะ อันนี้ปอยส่างลองนะคะ ก็จะเป็น ประเพณีพิธีกรรมของคนไทยใหญ่เนาะ ก็คือบวชพระในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีทั้งพระสงฆ์แล้วก็เณร อันนี้โตนะคะ อันนี้รำนกกิ่งกระรา สวยอะ คนสุดท้ายตรงนู้นอะไรอะ ไปดูไปดู โอ้โห ต้นไม้มันล้ม มันเกิดพายุฤดูร้อนเมื่อไม่นานมานี้ อ๋อ เป็นสาวไตนั่งอยู่ตี้ละตานะจ๊ะ วาดมาถึงบานนี้เลยนะคะไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปฝั่งนู้นดูว่ามีอะไรนะคะ เริ่มต้นจากดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดไม่รู้เขาใช้เทคนิคอะไรเนาะ สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็ คนแม่ฮ่องสอนนี่แบบเขารักความบันเทิงนะ โอ้ตอนนี้ก็แสงเริ่มแข็งเลยนะโหร้านตัดผม โอ้ยชอบมากอันนี้อาหารการกินละเด้ออันนี้อะไรอ่ะ มดแดงเต็มเลยอันนี้น่าจะเป็นข้าวส้มข้าวเหลืองหรืออะไรเดี๋ยวเราจะ อินเสิร์ตให้ดูแบบว่า ของจริงนะว่ามันเป็นอะไร อันนี้ขนมอะไรอ่ะ ขนมอะไรอ่ะ อันนี้ถ้าจะเป็น อะไรยังอ่ะ ไก่อุ๊บเหรอไข่อุ๊บแกงฮังเลอะไรอย่างวะ เอ้ยอันนี้หรือเปล่าข้าวส้มข้าวเหลืองข้าวนู้นที่เราไปถ่ายเมื่อกี้คืออะไรอ่ะอ๋อเปิ้ลพูละข้าวกันจิ้นอันนั้นอ่ะนี่ถั่วลายเสือจ้า โอ้ยดูเอ้ยดูใกล้ๆมันดูไม่ออกว่ามันเป็นอะไรวะ อะไรวะเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกันอีกนะคะเป็นถนนเส้นที่มาถ่ายรูปได้นะสวยมากนะ นี่ไปไหนจ้าไปวัดกา นี่บ่าวไตหล่อก่อชอบผู้สูงสูงอะเนอะ อ่ะฝั่งนี้นะคะ อ๋อ สนับสนุนกราฟฟิตี้บนถนนเส้นนี้โดยนี่เอง เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนี่ไง ไม่ได้มาวาดเปล่าๆปี้ๆนะจ๊ะเป็นโครงการอะไรของเขาหรือเปล่า แม่ร่องสอนเทศบาลเมืองแม่ร่องสอนแม่ฮ่องสอน นี่ สิ้นสุดประมาณนี้เลยนะฉันเอาน้องน้ำแข็งไปจอดตรงนั้นลูกฉันเอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดินถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า ฉันชอบตรงโซนอาหารนะฉันก็จะไปถ่ายตรงโซนอาหารนะนี่อยู่ฝั่งนู้นด้วย เอาจริงคือไม่ถ้าไม่ออกมาทำอะไรแบบนี้นะไม่ออกมาทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้นะ มันเบื่อมันเบื่อมากเลยเมื่อ วันสองวันก่อนก็เกิดพายุ ไม่รู้ว่าเป็นพายุฤดูร้อนหรือพายุอะไรนะแต่แบบว่าโอ้ เสียหายหนักมากก็ต้องนะ ช่วงนี้ก็ต้องอยากทำอะไรที่มันแบบว่าฮีลหัวใจตัวเองแล้วก็ฮีลหัวใจคนที่ได้ดูด้วยก็แล้วกันว่าช่วงนี้ถึงมันจะออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ฮ่องสอนก็ยังมีที่เที่ยวที่ให้ถ่ายรูปอ๋อรถมาอีกแล้ว เยอะอยู่อย่างตรงเนี้ยเขาก็แบบว่า คือเราไม่รู้วัตถุประสงค์โครงการนะแต่ว่าคือมันทำให้เราแบบมามีมุมถ่ายรูปสวยๆได้นะก็ออกจากบ้านกันมาดูอะไรบ้านเมืองอะไรกันบ้างนะคะไปไหนไม่ได้ก็อยู่แถวๆนี้ก่อนเนาะ เป็นไงกันบ้างคะกับเที่ยวทิพย์อิ่มทิพย์ไปกับแม่ๆกับตอนพาเดินเล่นบนถนนสายอาร์ตในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ก็อย่างที่บอกว่าแมงวีตอม อย่างที่บอกว่า ภาพวาดพวกนี้ค่ะที่กราฟฟิตี้เขามาทำบนกำแพงเนี่ยนะคะก็คือเป็นภาพที่มี เรื่องเล่าของเมืองแม่ฮ่องสอนอยู่ในภาพด้วยนะคะซึ่ง ก็เป็นงานที่มีคุณค่ามากเลยนะคือช่วงที่ศิลปินเขาวาดอยู่อ่ะก็มีโอกาสเห็นแต่เราก็แบบไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างงี้นะคะแม่แม่เองก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปถามว่าพี่อันนี้คือทำอะไรอ่ะคือวาดอะไรกันอ่ะอะไรอย่างงี้ก็ไม่กล้าถามเขาเนาะก็เลยแบบ ไม่ทราบที่มาที่ไปของการวาดแต่ที่รู้ๆก็คือว่าเป็นโครงการของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็ กระโดดหรือเปล่าวะ น้องแล้วก็แบบ เขาก็มาวาดกันตรงนี้แล้วก็ซึ่งมันเป็นภาพวาดที่มีคุณค่ามากนะเพราะว่ามีเรื่องเล่าของคนแม่ฮ่องสอนอยู่เต็มเลยทั้งแบบ วิถีชีวิตการเป็นอยู่ประเพณีศิลปวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะคะรถก็ผ่านมาเยอะจังเลยตอนที่กูพูดเนี่ย อ่ะตามนี้แล้วกันเนาะ ก็มารอดูกันว่าเที่ยวทิพย์อิ่มทิพย์ไปกับแม่ๆใน EP ต่อไปแม่ๆเองนะคะจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนนะคะเจอกันที่ช่อง UniqueNette วันนี้ไปกันแล้วบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเที่ยวทิพย์อิ่มทิพย์ไปกับแม่ๆตอนพาเดินดูงานอาร์ตในถนนเขตอะไรวะจำชื่อตอนไม่ได้แม่งยาวอะไรนะ